IF ช่วยล้างพิษจากปอดได้จริงหรือ รู้ไหมครับว่าแค่ท่านเปลี่ยนเวลาการกิน อาจจะช่วยให้ร่างกายของท่านกำจัดเจ้าฝุ่น PM 2.5 ได้ดีขึ้นแบบสุดๆ ฟังดูแปลกครับ แต่ทำแล้วมันได้ผลจริงอะ IF หรือการอดอาหารเป็นช่วงเวลาเนี่ยช่วยให้ร่างกายของท่านได้พักผ่อน และซ่อมแซมตัวเองแบบ automatic ช่วยกระตุ้น autophagy หรือกระบวนการกำจัดของเสียระดับเซลล์ แบบไม่ต้องเสียเงิน แถมประหยัดด้วยเพราะกินน้อยมื้อ ลดภาระของตับ ช่วยขับสารพิษที่สะสมจากฝุ่น PM 2.5 ได้ดียิ่งขึ้น ลดการอักเสบที่เกิดจากอนุมูลอิสระในร่างกาย รูปแบบ IF ที่แนะนำทำง่ายและได้ผลดี 16/8 ครับ อด 16 ชั่วโมง กิน 8 ชั่วโมง เริ่มมื้อแรกตอนเที่ยง จบมื้อเย็นที่ 6 โมงเย็น ผู้เริ่มต้นมือใหม่ 12/12 ครับ อด 12 ชั่วโมง กิน 12 ชั่วโมง คำแรก 8 โมง จบคำสุดท้าย 2 ทุ่ม ดื่มน้ำเปล่า กาแฟดำ ชาเขียว ช่วงที่อดได้ ไม่หลุด IF และยังช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดีขึ้น เริ่ม IF วันนี้เลย แล้วมาคอมเมนต์กันว่า คุณลองแบบไหน แล้วรู้สึกยังไงบ้าง happy ขึ้นไหม ชีวิตเป็นยังไงบ้าง และอย่าลืมครับ แชร์ให้เพื่อนที่ยังไม่เคยลอง IF เพราะผมบอกเลยว่าถ้าท่านลองทำชีวิตท่านเปลี่ยนไปตลอดกาลแน่นอน ลุยกันครับ